วันนี้ทั้งหมดน่าจะประมาณสี่แพร่พี่ต้น
แพร่หนึ่งแพร่หนึ่งเป็นกำลังใจให้พี่น้องเนี่ยจักบาทครับ
แพร่หนึ่งบ่ครับตอนนี้ผมจะเฉลี่ยให้โดยคร่าวๆก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทเพราะว่าเราเป็นตลาดยอดพันเนาะครับผม
แพร่หนึ่งเนี่ยแปดร้อยบาท
ครับโดยประมาณ
โดยประมาณ
โดยประมาณครับผม
ปาดซีแพร่กับ สามพันสองร้อย
ประมาณนั้นครับพี่ต้น <laughs> ตอนนี้ช่วงนี้มันสิเป็นช่วงครับแต่ว่าช่วงพีคๆนี่สิเข้ามาสมือจนว่ายอดผักบุ้งผมนี่ออกบ่ทันเลย
ได้ซุ้มือบ่ครับ น้องต้องครับเขามีวิธีการคัดเลือกยอดพันธุ์จังไดเนี่ยครับ
สำหรับอยู่สวนผักบุ้งแก้วสุรินทร์เฮานะครับเวลาเลือกยอดพันธุ์ที่เหมาะสมให้กับพี่น้องเฮานะครับผมสิเลือกให้ติดห่างจังซี่ครับนี่ติดล่างอันนี้นะครับแก่ไปกับบ่ดีอ่อนไปกับบ่ดีครับเนี่ยอันนี้คือเหมาะสำหรับการที่จะเป็นยอดพันธุ์ได้แล้วครับผมนี่สิปลูกได้แห้งแล้วเดี๋ยวสังเกตมั้งครับ เนี่ยขนาดเฮาลังเฮายังบ่ทันได้ลงปลูกนี่ครับเขาสิมีเขาสิมีแตกต้าออกมาแล้วครับจังซี่ถ้าเอาไปลงปุ๊บตัวนี้เขาสิแทงออกมาเลยแต่ว่า step เก่าก็คือต้องตัดยอดอ่อนออกคือเก่าครับสำหรับพี่น้องนะครับที่คิดสิปลูกผักบุ้งแก้วนะครับก็หนึ่งอยากให้ศึกษาเรื่องตลาดที่อยู่ใกล้ตัวก่อนสองที่ผมย้ำเสมอว่าตลาดออนไลน์ยังไงก็สำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้นี่บ่ว่าแต่สิซื้อของบ่ว่าสิช้อปปิ้งอิหยังตลาดตอนนี้อยู่กับมือถือเบิดแล้วนะครับสะดวกสบายครับผมแล้วก็มันจะดีกว่าตลาดออฟไลน์แน่นอน